ขึ้นชื่อว่า เป็นผู้ มีศีล ดีทั้งนั้น การเป็นผู้มี ศีลห้าก็ดี การเป็นผู้มีศีล แปดก็ดี การเป็นผู้มีศีลสิบก็ดี สูงขึ้นไปอีกสองร้อยยี่สิบเจ็ด สูงขึ้นไปอีกสามร้อยสิบเอ็ดข้อ ความเป็นผู้มีศีล ศีลคืออะไร ศีลคือความปกติ ศีละ ศีลา ความเป็นผู้แข็งแกร่ง มีใจที่แข็งแกร่ง มีจิตที่แข็งแกร่ง แม้ว่ามีเรื่องราวอะไรมา กระทบกระทั่ง ผู้ผู้นั้นก็ย่อมเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง เป็นผู้ที่มีการสำรวมกาย สำรวมวาจา แล้วก็มีใจที่คงมั่นดีที่สุด ชื่อว่าเป็นผู้มีศีล โยมสุภาพ สาธุครับ เจริญพร โยม ชนกพร สาธุ เจริญพร โยมเทียมจิต อมตยกุล โยมคิดแล้วว่าอาหารญี่ปุ่นดีกับสุขภาพ กับหลวงพ่อ สาธุโมทนา อาหารที่นี่ประเทศนี้นะ ไม่เค็ม ไม่เผ็ด ไม่หวาน จืดเท่านั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ทานเท่าที่เขาปรุงมา ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรเพื่อรักษาสุขภาพนะ อันนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีศีลละทีนี้ ศีลห้าเป็นผู้มีศีล บริบูรณ์ เป็นมนุษย์ที่บริบูรณ์ ศีลแปด เป็นศีลของพรหมของเทวดาที่ชั้นสูงขึ้นไปอีกเป็นศีลแปด ศีลของพระสงฆ์เป็นศีลของผู้หลุดพ้น เป็นศีลที่จะ เป็นสะพานก้าวไปสู่พระนิพพาน สองร้อยยี่สิบเจ็ด สามร้อยสิบเอ็ด เป็นผู้ถือศีล แต่ ถือศีลแล้วจะเป็นผู้รักษาศีลได้ทั้งหมดนั้นหรือไม่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละองค์แต่ละบุคคล แต่ละองค์แต่ละบุคคล โอ้โห พระมีตั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดต้องรักษานะครับ พระก็รักษาอยู่แล้ว ถ้าไม่รักษาศีลจะบวชมาทำไม แต่จะรักษาได้ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อหรือไม่นั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละองค์ ซึ่งเราก็อย่าไปบังคับพระ พระท่านก็พยายามฝึกตัวฝึกตน ที่จะเป็นผู้มีศีลที่บริสุทธิ์ทุกรูปทุกองค์อยู่แล้ว แต่ว่า ก็ขาดศีลบ้าง ศีลขาดบ้างศีลไม่เต็มบ้างก็เป็นธรรมดา นะโยม อภิญญาตาอภิญญาสาธุค่ะน้อมนมัสการเจริญพร โยมปรากตูนกับนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะเจริญพร ก็มาพูดเรื่องศีลแปดต่อนะเพราะว่าหลายคนจะจะถือศีลแปดที่บ้านได้หรือไม่เราก็อธิบายเรื่องศีล
ท่านสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหลวงพ่อมหาน้อย ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี หก หก สอง หก เจ็ด ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ชื่อบัญชีพระมหานรินทร์เทพธงชัยอันเป็นชื่อจริงหลวงพ่อ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ผู้ร่วมบุญทุกท่านให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด สมปรารถนาด้วยเถิด
คือพระสงฆ์เราเนี่ยมีศีลถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ภิกษุณีเนี่ยมีศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อ ถามว่าโอ้โหท่านรักษาศีลได้ทุกข้อไหม ปัจจตัง ปัจจตัง สุทธิอสุทธิปัจจตังนานโยอัญญังวิโสทเย บริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตัวของพระสงฆ์ท่าน ใครล่ะ จะล่วงรู้ว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์หรือไม่อย่างไรนอกจากตัวท่านเอง แล้วเราจะไปเคี่ยวเข็นไป เค้นกับพระว่าพระต้องมีศีลเท่านั้นเท่านี้นะ เราก็ต้องมามามาเทียบกับเราด้วยนะโยมนะเพราะโยมเนี่ย ขึ้นตรงต่อกฎหมาย รัฐธรรมนูญ โยมทั้งหลายขึ้นตรงต่อกฎหมายกฎหมายแพ่ง โยมหลายคนโยมทุกคนก็ต้องขึ้นตรงต่อกฎหมายอาญา ขึ้นตรงต่อกฎระเบียบของสังคมชุมชนนั้นๆของหมู่บ้านไปทำงานที่โรงเรียนก็ขึ้นตรงต่อกฎระเบียบของข้าราชการของโรงเรียนคือแต่ละคนแต่ละท่านมีกฎระเบียบกันทุกคนโยมก็มีกฎระเบียบเยอะแยะมากมาย พระก็มีศีลเยอะแยะมากมายเหมือนกัน พระก็มีก็มีสิทธิ์ที่จะขาดศีลได้ โยมเหมือนกัน โยมก็มีสิทธิ์ที่จะผิดกฎหมายได้ถูกไหม ทุกคนมีสิทธิ์ผิดกฎหมาย บางคนก็แอบเล่นหวยใต้ดิน <laughs> ผิดกฎหมายไหมผิดสิ บางคนก็แอบเล่นไพ่ผิดกฎหมายไหมผิดสิ บางคนก็โกงเขาลักของเขาทำร้ายเขา ดูหมิ่นเหยียดหยามด่าว่าเขาเสียเสียหายหายผิดกฎหมายไหมผิดสิ ผิดสิ ผิด ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเอาผิดเราหรือไม่แต่เราผิดกฎหมาย ตราบใดที่ญาติโยมเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญากฎหมายเกี่ยวกับพาณิชย์การเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างได้ พระก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะผิดศีลได้เช่นเดียวกัน คือต่างคนนะโยมเนี่ย โยมก็พยายามจะรักษาศีล อยู่แล้ว ส่วนพระก็พยายามจะรักษาศีลทุกคนมีศีลที่จะรักษาแล้วพยายามจะรักษาศีลตัวเองให้บริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ โยมปกตูลถามว่าที่นั่นกี่โมงแล้ว ตามเวลาประเทศไทย ประเทศไทยน่าจะเป็นเวลาสองทุ่มห้าสิบหก ถูกไหมเกือบสามทุ่มนะ ส่วนประเทศญี่ปุ่น สี่ทุ่มห้าสิบหกอันนี้เกือบจะห้าทุ่มแล้วโยม <laughs> เวลาเราต่างกันสองชั่วโมง มันต้องขึ้นชื่อว่าศีลคือความปกติของมนุษย์ ทั่วไป ศีลเป็นความปกติของมนุษย์ผู้ถือศีลห้า ศีลแปดก็เป็นศีลปกติของมนุษย์ผู้รักษาศีลพรหมจรรย์เพิ่มขึ้นมา ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นศีลของมนุษย์ที่เรียกว่าพระสงฆ์อุดมเพศ และภิกษุณี <coughs> สามร้อยสิบเอ็ด ข้อ แต่ละคนแต่ละท่านก็ต่างถือศีล รักษาศีล รักษาศีลถือศีลแตกต่างกันไป ก็แล้วแต่ว่าใครจะรักษาศีลถือศีล ได้มากน้อยขนาดไหนผู้รักษาศีลได้ ถือศีลได้ก็เป็นผู้มีบุญมีบารมี ผู้รักษาศีลไม่ได้ ถือศีลไม่ได้ก็เป็นผู้ที่ ถือว่าไม่มีบุญบารมีหรือว่าเป็นผู้เสี่ยงต่อบาปต่อกรรมนั่นเอง นะ แล้วก็ ในเรื่องของศีลแปด นะ ศีลแปดเรียกว่าอุโบสถศีล ทำไมเรียกว่าอุโบสถศีล อุโบสถศีลคือศีลที่ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นให้ละเอียดอ่อนขึ้น สงบระงับยิ่งกว่าการรักษาศีลห้าทั่วๆไป แล้ว ศีลแปดเนี่ย เราไปสมาทานศีลที่วัด ก็ได้ กับพระนะ หรือเราจะไปสมาทานศีลแปดด้วยด้วยตัวเองที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกัน ถือเอาวันไหนเป็นผู้รัก เป็นวันที่ต้องรักษาศีลแปดถึงจะได้บุญ เอาวันพระ หรือวันเกิด หรือวันโอกาสดีต่างๆ เพราะวันสำคัญจะได้มีโอกาสขัดเกลาจิตใจของเรา ให้ดีขึ้นและสั่งสมบุญบารมีให้มากขึ้น ทีนี้ศีลแปดกับศีลห้าแตกต่างกันยังไง เอาตรงๆ เราสมาทานศีลที่บ้านก็ได้ เราขอศีลรักษาศีลที่วัดก็ได้ แล้วแต่สะดวกของเรานะ ว่าเราจะรักษาได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเรา บางคน ไปอยู่วัดรักษาศีลแปด รักษาไม่ได้ก็มี บางคนอยู่บ้านรักษาศีลแปด เอารักษาได้ทุกข้อเลยนะ เพราะฉะนั้นการรักษาศีลแปดจะอยู่บ้านอยู่วัด ก็ไม่เกี่ยวกันหลัก เกี่ยวกันที่เราจะเป็นผู้ที่รักษาศีลได้หรือไม่นั่นเอง ศีลแปดมีรากฐานมาจากศีลห้า ศีลแปดก็มาจากศีลห้า เพียงแต่เพิ่มข้อปฏิบัติ เพิ่มขึ้นมาเพื่อเป็นการลดละความสุขทางกาย เพิ่มขึ้นมาเพื่อป้องกันการปรุงแต่ง อันเป็นหนทางสู่ความสงบ ความมักน้อยสันโดษ เพราะฉะนั้นศีลห้าเนี่ย เริ่มไปตั้งแต่ข้อปานาไปจนถึงสุรา เอ่อ เป็นการบังคับ พฤติกรรมทางกาย ทางวาจาแบบหยาบๆ ถ้าเป็นกระดาษทรายก็คือขัดแบบหยาบๆ ไม่ต้องละเอียด แต่ถ้าเป็นศีลแปดเนี่ย เริ่มมีการบังคับ ละเอียดขึ้น ถ้าเป็นกระดาษทรายก็คือละเอียดขึ้นมา ก็คือ เป็นการ ขัดให้ละเอียดขึ้น เช่น ไม่ให้มีการปรุงแต่งทางกาย แล้วก็ไม่ให้เป็นการปรุงแต่ง ที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นพิษภัยต่อการมักน้อยและสันโดษ ก็คือให้เป็นผู้มักน้อยสันโดษ แล้วก็ป้องกันการปรุงแต่งและความสุขทางกาย จึงมีศีลแปดเพิ่มขึ้นมา ศีลแปดประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ อ่ะ เหมือนกับศีลห้า สอง ไม่ลักทรัพย์ อ่ะ เหมือนกับศีลห้า สาม อันข้อสามนี่แหละที่พิเศษกว่าศีลห้า ถ้าศีลห้านี้ก็คือข้อกามี ไม่ ล่วงละเมิด หรือไม่ประพฤติผิด ต่อภรรยาหรือสามีคนอื่น ถูกไหม แต่ศีลแปด เพิ่มละเอียดขึ้นมาอีก คือการรักษาพรหมจรรย์ ศีลแปดเนี่ยศีลข้อสามในศีลแปดเนี่ย คืองดเว้น จากการประพฤติผิดพรหมจรรย์ ถ้าศีลข้อสามของข้อของของศีลห้า คืองดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ถูกไหม ผัวเมียคนอื่นไม่ได้ แต่ ศีลข้อสามของ ศีลแปดเนี่ย คือให้รักษาพรหมจรรย์เลย ไม่ให้มีการเสพเมถุนกับหญิงกับชายหรืออื่นใด ซึ่งแตกต่างจากศีลข้อสามในศีลห้า เอาตรงๆศีลข้อสามในศีลแปดคือการรักษาพรหมจรรย์ ดีที่สุดคือไม่แตะเนื้อต้องตัวเพศตรงข้าม นะอันที่นี้ข้อที่สี่ มุสาวาทาเว้นจากการ พูดเท็จคำหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้ออันนี้เหมือนกันกับศีลข้อห้า ข้อห้าของศีลแปดอันนี้เหมือนศีลข้อห้าของศีลห้า ทีนี้ที่เพิ่มมาอีกสามข้อ ศีลแปดเพิ่มมาอีกสามข้อนะคือหก ไม่ให้เกิดความสุขทางกายคือไม่ให้ทานอาหารในเวลาวิกาลคือกินข้าวแลงข้าวเย็นไม่ได้ ทานอาหารตอนเย็นไม่ได้ข้อเจ็ด เป็นการควบคุม กิเลสความสุข ความต้องการทางกาย ทางวาจา คือให้เว้นจากการฟ้อนรำเว้นจากการขับร้อง เว้นจากการประโคมดนตรีดูการละเล่นซึ่งเป็นข้าศึกต่อ กุศล ฉะนั้นศีลแปดจะเพิ่มขึ้นมาและข้อที่แปดของผู้ถือศีลแปดคือ ทำลายความสะดวกสบายทางกาย ศีลห้า การนอนบนที่นอนอันสูงที่นุ่มที่นิ่มหรือฟูกเตียงต่าง ไม่ผิดแต่ศีลแปดผิดเพราะอะไรเพราะ ต้องการให้เป็นศีลของผู้ถือพรหมจรรย์ ละเอียดขึ้นมาอีกคือ ต้องห้ามนอนบนที่นอนสูงเลยนะ ศีลแปดอะ ห้ามนอนแบบหรูหราฟุ่มเฟือยนะ เพื่อเป็นการลดละ ความติด ในความสบาย ไม่ให้ติดในความสบาย เพราะนั้น ถามว่าศีลแปดรักษาที่บ้านได้ไหม ได้ วิธีการยังไงหนึ่งเตรียมกาย ทำกิจวัตรให้เรียบร้อยทำความสะอาดร่างกาย ทำความสะอาดบ้านเรือนให้ดีทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง เตรียมใจ เมื่อเจตนาว่าจะรักษาศีลแปดก็ต้องรักษาให้ได้หนึ่งวันหนึ่งคืนเป็นอย่างน้อยที่บ้าน การแต่งกาย จริงๆศีลแปดไม่จำเป็นต้องนุ่งห่มขาวล้วนเสมอไป สามารถใส่ชุดอะไรก็ได้ที่เป็นชุดสุภาพ สอง การสมาทานศีล ศีลแปดสามารถสมาทานที่บ้านได้ ไม่ต้องไปที่วัด เออ สถานที่สมาทานคือหน้าหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา สมาทานด้วยตัวเอง จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังกราบพระให้เรียบร้อย แล้วกล่าวอาราธนาศีลแปดด้วยตัวเองต่อหน้าพระพุทธรูป ไม่จำเป็นต้องมีพระ แล้วก็ขอศีลแปด จากนั้นกล่าวคำสมาทานทีละข้อทีละข้อ ปาณาติปาตาเวรมณี จนไปถึงข้อที่แปด แปดข้อ การบริโภคอาหารในระหว่างวัน รับประทานอาหารมื้อหลักให้เสร็จสิ้นเรียบร้อย เช่น ไม่ทานข้าวเช้า แต่จะต้องทานก่อนเที่ยง อาจจะเป็นสี่โมงเช้าก็ได้ นอกนั้นก็มีน้ำปานะ คือน้ำเปล่าเตรียมเอาไว้ น้ำผลไม้ที่ไม่มีกากทานได้ เออ เห็นไหม ทีนี้ นมก็ทานได้ น้ำส้มคั้นทานได้ น้ำมะนาวทานได้ ขอให้อย่าเป็นอาหารที่เป็นกากที่ ที่เคี้ยวอะไรเนี่ยไม่ได้ ทีนี้การใช้ชีวิตของผู้ถือศีลแปด ถืออย่างไรให้เป็นบุญ หนึ่งนะ มีสติอยู่เสมอ ให้คิดว่าตัวเองเป็นผู้ถือศีลแปดอยู่เสมอนะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่ต้องไปพบเจอเจอผู้คนนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่บ้าน แล้วถือศีลแปดงดเว้นสิ่งบันเทิง โทรทัศน์ปิด การฟังเพลงต่างๆ ผิด ปิด ภาพยนตร์ห้ามดู แล้วทีนี้ การเล่นโซเชียลมีเดีย เล่นเฉพาะสิ่งที่สมควร จะสามารถสื่อสาร กับเพื่อน กับญาติพี่น้องได้ แต่โซเชียลมีเดียที่กระตุ้นกิเลสให้เกิดขึ้น หรือเกิดความกังวลใจในการเสพข่าวต่างๆ ไม่ควร แล้วการถือศีลแปดที่บ้านงดเว้นการปรุงแต่งเช่นทาลิปสติกไม่ได้ แต่งหน้าไม่ได้ ทาแป้งไม่ได้ ใส่น้ำหอมไม่ได้ ใส่เครื่องประดับไม่ได้ การนอนนอนอย่างง่ายๆ เสื่อผืนหมอนใบ นี่คือผู้ถือศีลแปด เพราะนั้นการปฏิบัติธรรม เพิ่มเติมเสริมขึ้นจากการถือศีลแปด เช่นนั่งสมาธิมากขึ้น สวดมนต์มากขึ้น เดินจงกรมมากขึ้น การไปเจอเจอผู้คนน้อยลงเพื่อเสี่ยงต่อการผิดศีล เป็นการรักษากายวาจาให้บริสุทธิ์ แล้วการถือศีลแปด หนึ่งวันหนึ่งคืน ถ้าทำได้มันเป็นบุญบารมีมาก การถือศีลแปด ปฏิบัติธรรมหรือสิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมจากการถือศีลแปดข้อนะคือหนึ่งนะ สวดมนต์ ทั้งวันเลยยิ่งดี สอง นั่งสมาธิทั้งวันก็ยิ่งดี เดินจงกรม แล้วถ้าเปิดโซเชียลได้ เปิด YouTube เปิด Facebook ฟังเทศน์ฟังธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆ แบบนี้ชื่อว่าเป็นการ ถือศีลแปดที่บ้านได้ เพราะฉะนั้นการถือศีลแปด ในยุคนี้ มันค่อนข้างที่จะ ท้าทายมากๆ เพราะการถือศีลแปดในอดีตโบราณเนี่ยมันไม่มีสื่อสิ่งเร้าต่างๆมาทำให้ผิดศีล แต่ณปัจจุบันผู้ถือศีลแปดที่บ้านเป็นคนที่เก่งมากเลยนะ ที่สามารถทำได้ การจะถือศีลแปดให้ได้ ในปัจจุบันเนี่ยหนึ่งนะ ตั้งใจให้มั่นคงตั้งสติให้ดีว่าเราต้องรักษาศีลแปดให้ได้ สอง ถ้าเราผิดศีลอย่าท้อแท้ สมาทานศีลใหม่ หรือตั้งใจรักษาศีลใหม่ แล้ว การที่เรา เป็นผู้ถือศีลแปดโดยเฉพาะเริ่มต้นถือศีลแปด อย่าลืม อย่าลืม อย่าเพิ่งถือแบบหนักหน่วงเกินไป ค่อยๆถือใจเย็นๆเริ่มจากการถือน้อยๆไปหามาก ทีนี้ได้บุญอะไร หลวงพ่อ การถือศีลแปดที่บ้านก็ดีที่วัดก็ดีนี่ได้บุญอะไรบ้าง อุโบสถศีล หรือปฏิชาคระอุโบสถศีล เราได้อานิสงส์อะไรบ้างหนึ่ง การถือศีลแปดทำให้จิตใจสงบเพราะลดละ สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งเร้าในภายนอก ได้พักตัวพักใจและงดเว้นกิเลส สองมีสติและปัญญาที่เพิ่มพูนเพิ่มขึ้น เพราะการฝึกการสำรวมระวังจิตใจของเราในขณะที่เราได้รักษาศีลแปดเนี่ย มันทำให้สติของเราแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้น อย่างต่อไปสุขภาพดีเพราะการงดอาหารเย็นการไม่ทานอาหารเย็น ถือศีลแปด ช่วยให้ระบบย่อยขับถ่ายดีขึ้น ลดความอ้วนได้ด้วยเพราะไม่ทานอาหารจุกจิกไงถือศีลแปดไง และ อานิสงส์ได้รับโภคทรัพย์ และก็เป็นที่รักของเราเทวดา อย่างน้อย การถือศีลแปดทำให้เรา อ้าวไม่ไปช้อปปิ้ง ไม่ไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย การใช้จ่ายอะไรก็คิดแล้วคิดอีก เพราะเราเป็นคนถือศีลแปด และสุดท้ายนะ อานิสงส์ที่สำคัญที่ปรารถนาของผู้ปฏิบัติธรรมเลยคือ เป็นผู้ ที่ได้รับหนทางแห่งบุญบารมี สู่สุคติและพระนิพพาน ศีลเป็นพื้นฐาน สำคัญของการที่จะปฏิบัติธรรมขั้นสูงสูงขึ้นไป เราจะปฏิบัติธรรมขั้นสูงสูงไปดูถูกศีลห้าไม่ได้นะ ไปดูถูกศีลแปดก็ห้ามเด็ดขาดเลย ถ้าเราจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมชั้นสูง แล้วก็ได้ธรรมะชั้นสูงอ่ะ เราอย่าดูถูกดูแคลน ศีลเล็กๆน้อยๆเช่นศีลห้าศีลแปดโดยเด็ดขาด โอกาสดีโอกาสเหมาะ ชั่วระยะเวลาในช่วงเข้าพรรษา ไม่มีโอกาสหอบผ้าหอบผ่อนไปนอน เป็นแม่ขาวที่วัดก็สามารถเป็นแม่ขาวในใจของตัวเองได้ก็คือถือศีลแปดที่บ้านได้ เป็นโอกาสดีสำหรับฆราวาสญาติโยม ที่ถือว่าเราจะได้ฝึกตนเอง ดีซะอีกการฝึกตนเอง ไม่ต้องมีใครมาบังคับปฏิบัติธรรมที่บ้านด้วยตัวเอง ถือว่าเราเป็นผู้ที่ไม่ละทิ้งต่อภาระหน้าที่ของความเป็น พุทธศาสนิกชน เออ แล้วก็เป็นการสร้างเสริมบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ นำความสุขมาให้เรา อย่างแท้จริง คือการเป็นผู้ที่ รู้จักการรักษาศีลห้าให้บริบูรณ์ให้บริสุทธิ์นั่นเอง เออ นมัสการเจ้าค่ะสาธุเจริญพรทุกคนทุกท่าน อนุโมทนา ทำยากมากครับหลวงพ่อ <laughs> คุณเทพประธาน <laughs> ก็ได้บุญมากไง มันจึงทำยากไง สิ่งที่ทำยากและท้าทายนะเป็นสิ่งที่ได้บุญมากนะ ไอ้สิ่งที่ทำง่ายๆไม่ค่อยท้าทายเท่าไหร่ เออ ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยได้บุญมากนะ อันที่ทำยาก คือเป็นสิ่งที่วัดกึ่นเราเลยว่าเราทำได้หรือไม่ ฝากญาติโยมด้วยนะ วันนี้ต้องล่ำลาจาก เอฟ ซี ญาติโยมสาธุชนไปก่อน ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุขทุกคนทุกท่าน โยมสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศบูชาธรรม ผ่านบัญชีออนไลน์ได้ที่ หก หก สอง หก เจ็ด ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด บัญชีธนาคารหลวงพ่อมหาน้อย พระมหานรินทร์เทพธงชัย ธนาคารกรุงไทย ติดกัณฑ์เทศบูชาธรรม สร้างบุญบารมี ได้นะโยมนะ วันนี้อยู่ดีมีสุขทุกคนทุกท่านอนุโมทนาบุญ
ท่านสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหลวงพ่อมหาน้อย ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี หก หก สอง หก เจ็ด ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ชื่อบัญชีพระมหานรินทร์เทพธงชัยอันเป็นชื่อจริงหลวงพ่อ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ผู้ร่วมบุญทุกท่านให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด สมปรารถนาด้วยเถิด